จินตนาการในโลกภาพยนตร์กำลังจะบานสะพรั่ง หากคุณเป็นคนรักศิลปะและภาพยนตร์ลองนึกถึงช่วงเวลาที่แรงบันดาลใจจากงานศิลปะไทยร่วมสมัยเข้ามาประสานกับการกำกับศิลป์ในภาพยนตร์ได้อย่างไร วันนี้เรามาดูเรื่องราวน่าสนใจจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมที่พานักศึกษาชั้นปีที่ 2 FD66 ออกเดินทางทัศนศึกษาเพื่อจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ในวงการภาพยนตร์กันเลย สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลคณะนิเทศศาสตร์ได้จัดกิจกรรมพิเศษนี้ขึ้นสำหรับนักศึกษาในรายวิชา FDM 204 กำกับศิลป์ภาพยนตร์ โดยเลือกสถานที่สำคัญอย่างพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยหรือ MOCA เป็นจุดหมายปลายทางเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆในการออกแบบภาพยนตร์ที่ผสมผสานศิลปะและวัฒนธรรมไทยเข้าไปอย่างลงตัวและที่สำคัญ กิจกรรมนี้ยังช่วยเสริมแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาในการสร้างสรรค์งานที่ไม่เพียงแค่บันเทิงแต่ยังสะท้อนความลึกซึ้งของสังคมไทยด้วย ในระหว่างการทัศนศึกษานักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสกับผลงานศิลปะไทยร่วมสมัยหลากหลายรูปแบบเช่นภาพเขียนที่เต็มไปด้วยสีสันและอารมณ์อันลึกซึ้งประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านรูปทรงและวัสดุต่างๆรวมถึงสื่อผสมที่ผสมผสานเทคนิคใหม่ๆเข้าด้วยกันนอกจากนี้พวกเขายังได้เข้าชมนิทรรศการเดี่ยวชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยนายวิษณุพงษ์หนูนันท์ ซึ่งนำเสนอมุมมองสุนทรียศาสตร์ที่แปลกใหม่และการตีความเนื้อหาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากช่วยจุดประกายให้นักศึกษาเห็นว่าศิลปะไม่ใช่แค่สิ่งที่ดูแล้วสวยงามแต่ยังสามารถนำมาถอดรหัสและต่อยอดไปสู่การกำกับศิลป์ในภาพยนตร์ได้อย่างลึกซึ้งเช่นการใช้สีสันเพื่อส่งอารมณ์ในฉากหรือการออกแบบฉากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประติมากรรมเพื่อทำให้เรื่องราวในหนังมีความหมายมากขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามกิจกรรมแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่การเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แต่ยังเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ถึง 3 ด้านด้วยกันได้แก่ SDG 4 คุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะข้อ 4.3 3 ที่เน้นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเพื่อพัฒนาทักษะสร้างสรรค์ ซึ่งในกรณีนี้นักศึกษาได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรา SDG 11 การพัฒนาเมืองและชุมชนที่ยั่งยืนโดยเฉพาะข้อ 11.26 ที่ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรมเช่นเดียวกับพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้เพื่อรักษาและเผยแพร่ศิลปะไทยให้คงอยู่ตลอดไปและ SDG 9 อุตสาหกรรมนวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงศิลปะเข้ากับอุตสาหกรรมสื่อร่วมสมัยเช่นการนำไอเดียจากงานศิลปะไปพัฒนาเนื้อหาในภาพยนตร์หรือสื่อดิจิทัลที่ทันสมัย แต่เรามาเจาะลึกถึงจุดที่มีการถกเถียงกันบ้างเถอะบางคนอาจสงสัยว่าศิลปะไทยร่วมสมัยที่ดูแปลกประหลาดหรือยากเข้าใจจะช่วยอะไรในการกำกับภาพยนตร์ที่ต้องเน้นการสื่อสารกับผู้ชมในวงกว้างหรือแม้แต่การนำศิลปะมาเชื่อมโยงกับ SDGs นี้เป็นการยัดเยียดความยั่งยืนเข้าไปในศิลปะเพื่อให้ดูดีหรือแท้จริงและเป็นโอกาสที่แท้ นี่คือมุมมองที่อาจทำให้หลายคนเห็นต่างกันและนี่คือจุดที่เราต้องการให้คุณร่วมคิดด้วย คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ศิลปะร่วมสมัยควรมีบทบาทมากแค่ไหนในวงการภาพยนตร์ไทยหรือกิจกรรมแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมสื่อของเราให้ดีขึ้นหรือเปล่ามาแชร์ความเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างกันเถอะเราตื่นเต้นที่จะได้ฟังมุมมองที่แตกต่างจากคุณ